อ่า สวัสดีฮะ ทุกคนเห็นอะไรไหมข้างหลัง พื้นหลังอะ มาแจกรหัสที่ผมเล่นแบบทำคลิปไป สองสามสัปดาห์ก่อนอะ เนี่ย ทุกคนนะ ถ้าพร้อมแล้ว
Chegou a hora, solta o som.
ไปดูของกันว่ามีอะไรบ้าง อ่ะ อันนี้มาอยู่ในเกมนะ คือของไม่ ไม่เยอะนะทุกคน เพราะเป็นรหัสพี ฟรีมากเลย อ่า ตอนแรกก็มี เอ็ม โฟร์ เอ วัน ก็ใช้ได้นะสำหรับแบบว่าดันแรงอะไรเงี้ย แล้วก็ ยู เค ก็ของฟรีหมดเลยนะ เนี่ย ตัวนี้ได้เลยนะ แล้วก็ตอนนี้ damage แล้วก็ระยะ โอเคฮะ เดี๋ยวผมไปเร็วๆเลยนะ เออ แล้วก็ตัวนี้ดีอยู่นะ damage หนึ่ง ถ้าใครดูคลิปให้จบนะฮะ จะได้เข้าใจ เดี๋ยวบอกว่าผมแจกไม่จริง อ่า แล้วก็มีคนถามเข้ามาไม่แจกหรอ ก็งบไม่มีฮะตอนนั้น ตอนนี้ก็มีงบแหละ ซ่องเก่าบินนะ โดนแฮ็ก ไม่ใช่บินอะ โดนแฮ็กแล้วก็ เอาคลิปอะไรลงไม่รู้อะ แบบมั่ว เปลี่ยนรหัสไม่ทันไง โอเคอะ ของคร่าวๆนะ ไม่เยอะ สำหรับคนไม่มีจริงๆก็ เอาเล่นก็พอเล่นอยู่ทุกคน โอเค ถือว่าเยอะอยู่นะของเนี่ย เก้าสิบสามอะ ไปดูเองแล้วกันนะ คนที่ได้ขี้เกียจเล่นไม่ใช่เหรอ ไปดูเองนะฮะ ได้ไปแล้วก็ดูเอง ไม่พอใจก็ให้เพื่อนอะไรเงี้ย โอเค สำหรับแพ็กเกจที่ยังไม่เปิดก็มีตัวไหน อันนี้ได้จากอะไรไม่รู้นะ คอลเลกชันมีกระเป๋า อ่ะ ให้ดูคร่าวๆฮะ ไปดูเองดีกว่า ถ้าก็มีสิบแปด ก็พอใช้นะ เพราะปกติก็มันเต็มอยู่ ไม่ถึงสิบด้วย โอเค ยานพาหนะ เกือบครบนะ เอาดีเกือบครบเลย เนี่ย ไม่มีแค่ตัวเนี้ย เอ่อ รถสะเทินบกสะเทินน้ำเนี่ย แล้วก็มาดูที่แหลง อ่า เนี่ยขึ้นมาเก้าซีซั่นแล้วก็ขึ้นได้สอง มัน มันโดนรีแล้วก็สกอร์ดีมากนะผมอยากบอก สกอร์ดีนะอันนี้แรงผมเล่นไปละ หนึ่งตา เล่นไปสิบตาชนะหนึ่ง อ่าเนี่ยสกอร์ดีนะทุกคนสังหารมากสุด map คือสิบเอ็ดเลย ก็ยิงหัวสิบแปด โอเค ก็หมดเท่านี้ฮะ สำหรับ ใครอยากได้นะฮะ
Chegou a hora,
กติกาคือ
solta o som. Chegou a hora,
คน
solta o som.
คนดูครบ อ่าเอาสัก ห้าร้อยคนแล้วกัน ห้าร้อยคนนะฮะไม่ต้องทักนะ ครบห้าร้อยผมจะอัดคลิป ที่ให้เป็นรหัสเลย ใครทันก็เอาไปนะ สำหรับใครไม่ทันก็ไม่ต้องแบบว่ามาโวยวายอะไรกับผมนะเพราะแจกฮะให้ทุกคนไม่ได้
Chegou a hora, solta o som.
ผมเอาตามงบโอเคนะ แล้วก็ของก็เท่านี้ คนดูครบห้าร้อยนะ เดี๋ยวกติกาอ่านเพิ่มที่ คอมเมนต์เนาะ อย่าลืมอ่านกันด้วย
Chegou a hora, solta o som.
ไม่อ่านแล้วก็ไม่เข้าใจไม่ได้แล้วมาโวยวายอันนี้ไม่เอานะ โอเคนะฝากกดไลค์กดติดตามไว้นะเพื่อไม่พลาดสำหรับ รหัสต่อไป
Chegou a hora,
มีแจกเรื่อยๆฮะ แต่ว่า
solta o som.
นานหน่อยเพราะว่างบไม่ค่อยมีตรงนี้แล้วก็ไม่ว่างด้วย
Chegou a hora, solta o som.